พากันเลือกปลาพี่น้องเอ้ย พากันเลือกเอาปลา มื้อคืนนี้ฝนตกแฮงแฮงปลาลงลี่ลงตอนเขาเจ้าแล้วก็ เขาแบ่งมาเหือพี่น้องบ่แม่นอยู่อันของสาวผู้ไทเด้เขาแบ่งมาเหือ ขนาดเขาแบ่งมาเหือก็หลายส่ำนี้แหละพี่น้องของเขาก็คือสิได้หลายแล้ว มีแต่ปลาน้อยปลาเค็งกับน้อยมีแต่ปลาน้อยหมดพี่น้องเอ้ยงามอยู่เด้พี่น้อง สิพากันใจพี่น้อง พากันเลิกเอาขี้เหงื่อก็มีเด้พากันเลิกไว้ สิแบ่งไปเหืออายแน่พี่น้องเอ้ย แม่สาวผู้ไทเอาไปพุ่นท่าละ แล้วสิพากันเลอะเอาปลา มีขี้เหงื่อหลายเลยเลอะเอาขี้เหงื่อออกก่อนพี่น้อง
เฮ้ยเฮ้ยว่าห้ามึง
หืม
เฮ้ยก็ห้ามึง
เลอะปลาหาตัวหางแดงนี่บ่
ห้ายังก็เอา มันก็เกินโก
อืมนี่ เลอะใจแยกก็มันมีแต่อันนั้นลายเด้มีแต่ขี้ดินลายแล้วเลอะออก พากันเลอะเอาก่อนพี่น้อง ว่าสิพากันเฮ็ดเฮ็ดมกเฮ็ดมกเอาบ่แม่มื้อนี้ เฮ็ดมกเอาบ่หรือเฮ็ดอะเลาะเอา
เนาะน้ำเฮงก็กลัว
อะเลาะน้ำแห้งเอาบ่ ได้กินข้าวนั้นย้อนเลยพี่น้องเลย กินข้าวซอยข้าวเที่ยงย้อนละ ขอบเจอผู้แบ่งมาเหอเด้อ เอาไปกินข้าวซอยข้าวเที่ยง พอดีเลยแล้วแล้วเลยพี่น้องเลย ถ้าวิทย์ว่าจะไปหาหน่อไม้มื้อนี้บ่ได้ไปซ้ำเพราะว่าหน่อไม้หามาเมื่อวานนี้พากันแกงแล้วก็ต้มแน่ เยอะหมดเลยพี่น้องเลยว่าจะไปหามื้อว่าหามาไว้ต้มว่ะ สุดท้ายแล้วบ่ได้ไปซ้ำ ย่าคือสิกินปลานี่แหละพี่น้องมื้อนี้นะ นี่ พากันเลอะปลาใส่ปลาเอา กินปลาเอา เฮ็ดอ้อน้ำแห้งพี่น้อง เลอะปลาออกขี้เหงื่อก็หลายๆพี่น้อง เมื่อคืนนี่พาดังตึมตำตึมตำฝนตกแห้งแห้งพี่น้อง มื้อนี้สิตกอีบ่ถึงครบเก่าหรือยังตกอีบ่จักพี่น้อง เบิ่ง ไม่กะ เอายังกะลง พอเอิ้นซื้อพละห้างดิกดิกดิกเลยแหละพี่น้องเอ้ย โอ้ผักก็ใส่ป่าต่ออีกแล้วพี่น้องเอ้ย ยังบ่แล้วง่ายก็ยาก เพราะตอนนี้มันก็ยังบ่ทันได้ซอยหาก็กินข้าวเช้าแล้วพอดีเพิ่นแบ่งอัน ปลามาเฮอก็สิพากัน ใส่ปลานี่แล้วก็ เฮ็ดกินไว้กินตอนซอยเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปทางเรือแล้วมื้อนี้ อยู่เหินนี่แหละ ได้ยินข่าวแว่วๆว่าเฮ็ดละโงกก็อ้อยเลยพี่น้องมื้ออื่นสิได้ไปหาเฮ็ดบ่บุนี่ คิดว่าจะไปหาเฮ็ดอยู่เด้พี่น้องมักมักไปหาเฮ็ดพี่น้อง หาเฮ็ดแล้วก็ แกงเฮ็ดก็มักกินมักไปหาอีเฮ็ดละโงกเฮ็ดเพาะมักมักไป
อืม
มื้ออื่นจะว่าสิได้เดินทางไกลบ่จัก <laughs> เดินทางไปโคกเนี่ยไปหาเฮ็ดพี่น้องเลาะโคกแล้วบัดนี้ เว้าเพ้อว่าสิซื้อพี่น้องจักได้ไปบ่ได้ไปความหวังบ่เยอะไปว่ะ อืม ตังก็ดีอู้ เบิ่งเบิ่งหาตังพี่น้อง จะเลยนี่เลยนั่งเนี่ยมันสิบ่วึบลงบ่นี่ พอพี่น้องเบิ่งซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยคลิปนี้กะ บ่มีหยังหลายเลยพี่น้องเอ้ย สาวผู้ไทก็บ่มีหยังหลายคือพี่น้องเบิ่งซ้ำนี่แหละพากันใส่ปลาต่อก่อนแล้วก็สิเฮ็ดกิน ไว้เฮ็ดกินตอนซอยพี่น้องเส้นเก่าเส้นเดิมเด้อพี่น้อง เมื่อวานลืมจ้าอันลืมก้าวจบคลิปพี่น้องก็มื้อนี้ก็อย่าลืม ผู้ใดมักอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้สาวผู้ไทเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้สาวผู้ไทให้เฮ็ดคลิปต่อไปอีกพี่น้องคือว่าอะไรช่วงนี้บ่ได้เอาคลิปลงหลายมื้อโดนๆเอาลงเทื่อนึงเพราะว่า ว่าบ่มีเวลาก็มีอยู่พี่น้องแต่ว่าช่วงนี้บ่แบบว่าบ่เยอะสบายไปเลยนะพี่น้อง เป็นหันเป็นนี่บางเทื่อก็ เป็นไอเป็นไข้นะกินไข้ช่วงนี้ก็หากับไข้ไข้แน่ ก็เลยบ่ได้มาอัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง อ่า ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย